สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเฝอเวียดนามนะคะ เฝอแช่แข็งเวียดนาม เร็วๆง่ายๆค่ะ หัวดิ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็จะเอามากิน กับผักสดนี้เลยค่ะ เราสีเหลืองสีแดงจัดจานสวยงามนะคะ ศิลป์บรรจานอาร์ตก่อนกินค่ะ เชิญมากินด้วยกันนะคะ มา เชิญค่ะ เชิญค่ะ แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเสน่ห์ไทยเดนมาร์กนะคะ วันนี้ชวนมากิน ไม่ได้มีเสน่ห์ปลายจวักมาฝากนะคะ แต่เป็นเสน่ห์ในการเลือกสรรค่ะ นี่ ดูเลยดูเลยใกล้ๆค่ะ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเฝอค่ะ เป็นเฝอแช่แข็งเวียดนามค่ะ อร่อยเขาบอกอย่างนั้นนะ รสแซ่บ แซ่บหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน คุณแม่น้องข้าวแอบเติมลูกโดดไป คือเฝอเวียดนามเนี่ยเขาจะต้องมีพริกสดเผานะคะ แต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยเอาพริกสดเฉยๆไม่ได้เผาค่ะ ด้วยความหิวนะคะ รีบทำค่ะวันนี้ ผักสดไม่มีอะไรมากค่ะ เข้ากันเข้ากันดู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 แทนแทนแทน สีเหลืองกับสีแดง สวยงามนะคะ ดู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 ค่ะ พี่น้องทานข้าวกับอะไรกันคะ วันนี้พาคุณพ่อไปฉลองที่ไหนคะ ก็คุณ คุณพ่อน้องข้าว ก็ทานข้าวกับคุณลูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ส่วนคุณแม่ก็มาชวนมาทานเฝอค่ะ เรามาลุยด้วยกันค่ะ ดูซิจะแซ่บขนาดไหนนะ หืม มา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 เชิญค่ะ เชิญค่ะ นี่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 ว้าว <laughs> เผ็ด <laughs> เป็นเฝอไก่ค่ะ เขาทำออกมาใหม่นะคะ ที่เป็นแบบแช่แข็งเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยทำหรือว่า อ่า บริษัทต่างชาติทำนะคะ มีต้มยำค่ะของยี่ห้อนี้ มีต้มยำของเรากับมีก๋วยเตี๋ยวเฝอเนี่ยแหละค่ะ อืม อืม ลูกโดดพริกสดนี่ยังเผ็ดค่ะ พริกสดเม็ดใหญ่นะคะ เหมือนเดิมทบทวนของเก่า Tomat แล้วเรามาเรียนตัวใหม่กันนะคะ ภาษาเดนมาร์กวันละคำกับคุณแม่น้องข้าวกินโชว์ ตัวนี้เลยค่ะนี่ ไก่ค่ะ เนื้อไก่ เนื้อไก่ kylling kylling K Y L L I N G kylling อืม บ้านเราเรียกว่า ไก่ ภาษาอังกฤษ chicken ภาษาเดนมาร์ก kylling ถ้าสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ K Y L L I N G Kylling ต่อไปคำที่สอง ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำมาจากข้าว ข้าวรีสวันก่อนใช่ไหมคะที่สอนไป ก๋วยเตี๋ยว nudler สะกดเป็นภาษาอังกฤษแต่เขียนเอ่อเขียนเป็นภาษาเดนมาร์กนะคะ nudler N U D L E R ที่บอกว่าตัว D เนี่ยมันไม่ออกเสียงว่า null ไม่ออกนะคะ ก็ออกเสียงเป็น null แต่ต้องทำปากว่าเป็นออกเป็น D อะค่ะ null null แล้วพอมาผสมกับคำว่า ris เขียนติดกันนะคะ ris nudler ris nudler เนี่ยค่ะ Ris nudler พอจะบอกว่า with chicken เขาก็บอกว่า med เวลาสะกดคำว่า med ที่แปลว่า with เนี่ยนะคะ ก็คือ M E D เวลาพูดไม่ออกเสียงเม็ดนะคะ ไม่ออกเสียงเม็ด ออกเสียงว่า med ตัว D ก็หายไปไงค่ะ Ris nudler med kylling พอจะเป็น ซุป ซุปของเราเนี่ยค่ะ ภาษาเดนมาร์กเรียกว่า suppe suppe ก็คือ S U P P E สะกดเป็นภาษาอังกฤษแบบนั้นนะคะ พอเป็นภาษาเดนมาร์ก S U P P E suppe อันนี้ก็คือ ris nudler med kyllingsuppe ยากไหมคะ ช้าๆ คุณแม่น้องข้าวอ่ะ ทวนไปช้าๆนี่ค่ะ มา ris nudler ซดฮ้อนๆ ซุป ค่อยๆนะคะ มันก็จะไม่ยากหรอกพอเราได้แล้วนะคะ ตอนใหม่ๆนี่หืม อะไรก็ยากค่ะ แต่ต้องบอกว่า บอกตัวเองว่าฉันทำได้ ถ้าบอกไม่ได้เขียนแปะข้างฝาเลยค่ะ I can do it ฉันทำได้ภาษาไทยนะคะ เขียนไว้เลย ฉันทำได้ เขียนแปะไว้เลยค่ะ วันไหนเราลืมนะ เหลือบไปดูไอ้ฉันทำได้อันเนี้ย มันเป็น inspiration มันเป็นตัวบอกเรานะคะ กระตุ้นเราให้เราอะ อะไรอะไรเราก็ทำได้ค่ะถ้าเราเรียนวิชาจิตวิทยา เราจะรู้ว่าจิตของคนเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ เราบอกจิตเราว่าอย่างไร ผลมันก็จะออกมาอย่างนั้นค่ะ เพราะเราบอกจิตอย่างไร การกระทำของเราก็ทำเช่นนั้น ผลมันก็เป็นเช่นนั้น เทคนิคง่ายๆตามหลักพุทธศาสนาของเราเลยค่ะ ใครไม่นับถือพุทธศาสนา ก็ตรงไปแบบฝรั่งเลยค่ะ ไม่มีเลี้ยวอ้อมค้อมไปไหน จิตสั่งอย่างไร มือทำอย่างนั้น สมองทำอย่างนั้น ผลออกมาก็เป็นอย่างนั้นวันนี้ฝากไว้ Ris nudler suppe kylling med เอามาเรียงใหม่ Ris nudler med kyllingsuppe เมื่อกี้เราเรียนได้คำศัพท์เป็นคำๆไปเนาะ คุณแม่น้องข้าวก็ทานเกือบหมดแล้ว แล้วก็ทานชาขิงแก้เผ็ดไปเรียบร้อยแล้ว เรามาเรียงประโยคแบบคนที่พูดทั่วไปอะนะคะว่าเวลาเราไปสั่งอาหารหรือพูดกับคนเดนมาร์กทั่วไปเนี่ย เขาฟังเราถ้าพูดแบบเมื่อกี้ที่เป็นคำศัพท์ไปนะเขาไม่เข้าใจนะคะว่ามันเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ตามหลักของเขาเนี่ย เอ่อมาดูกันซุปเนี่ยนะคะซุปนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเฝอของเวียดนาม มาจากเวียดนามคนเวียดนามทำภาษาเวียดนามคนเวียดนามภาษาเวียดนามไม่ใช่ Vietnamese เป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นภาษาเดนมาร์กเรียกว่า Vietnamesisk Vietnamesisk นั่นเองค่ะ Vietnamesisk suppe med ris nudler og kylling เป็นอย่างนั้นนะคะ Vietnamesisk suppe med ris nudler og kylling เวลาไปสั่งอาหารอย่าลืมนะคะสั่งแบบนี้ช้าๆไปกับคุณแม่น้องข้าวแบบนี้ละค่ะ <laughs> กินไอ้นี่อีกหน่อยนึงแก้เผ็ด ยังร้อนปากอยู่เลย <laughs> พริกหยวกเหลือง โอเคไหม ยากไหมคะภาษาเดนมาร์ก กินแซ่บไหมคะ <laughs> Vietnamesisk Vietnamesisk suppe med ris nudler og kylling <laughs> สั่งอาหารได้แล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่ กดแชร์ให้เพื่อนดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะ ลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร เรียนคำว่าอะไรค่ะ สวัสดีค่ะ